กระเช้าสีดาจัดหนัก อี พี สิบเอ็ด ฟินเวอร์ เสียอาการไม่ไหวกับฉากของอำพลตั้งคำถามชวนใจเต้นกับน้ำพิง ถึงความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องคนสนิท ที่ต่างก็รู้กันดีแก่ใจว่าคิดเกินพี่น้องไปนานแล้ว แต่ยังไม่ทันพูดกันให้ชัดเจน อำพลเลยรุกหนัก ขอคำตอบชวนให้ใจเต้น ว่าพี่ยังเห็นผมเป็นน้องหรือไม่เห็นแล้ว แบบที่น้ำพิงก็ตอบปฏิเสธแบบอึกอักด้วยความเขิน แต่ก็ถูกอำพลมัดมือชกว่า ตกลงเป็นแฟนกันแล้วนะ ก่อนเดินออกจากห้อง ต่างคนต่างออกไปยืนเขิน บอกเลยว่า ฉากนี้ในจอว่าเขินแล้ว คนดูเขินกว่า เสียอาการแทบวูบกันเลยทีเดียว ใครยังไม่ได้ดูฉากน่ารักน่ารักของคู่นี้ มาดูไฮไลท์กันอีกที แล้วอย่าลืมติดตามเรื่องราวของพวกเขาในละครกระเช้าสีดา ออกอากาศทุกวันพุธพฤหัส เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง one สามสิบเอ็ด ถ้าไม่อยากพลาดข่าวดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ